เรียน ท่านนายกสมศักดิ์มีสิทธิ์ ประธานในพิธีที่เคารพ กับผมนายพรสมบัติวงศ์ กำนันตำบลตะคง ในนามคณะกรรมการจัดงานข้าราชการพ่อค้า ประชาชน และพุทธศาสนิกชนตำบลตะคง และตำบลใกล้เคียงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ผูกพัดเสมาปิดทอง ตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถวัดป่าภูมิโพในวันนี้ ก็ผมขออนุญาตนำเรียนประวัติ วัดป่าภูมิโพเพื่อโปรดทราบ พอสังเกตดังนี้ วัดป่าภูมิโพตั้งอยู่เลขที่ 79 หมู่ที่ 11 ตำบลตะคง อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ คณะสงฆ์ธรรมยุตสุรินทร์เขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอสังขะบัวเชษมีเนื้อที่ 19 ไร่ เมื่อปีพุทธศักราช 2550 โดยคุณแม่จุม วันศรีได้ถวายที่ดินจำนวน 6 ไร่ เพื่อสร้างวัด ในพระพุทธศาสนาพร้อมกันนั้นก็ได้ดำเนินการขออนุญาตสร้างวัด ขนาดความกว้าง 28 เมตร ยาว 34 เมตร มีการสร้างถาวรวัตถุ เป็นกุฏิที่พักอุโบสถไม้ ทรงไทยประยุกต์ขนาดกว้าง 5 เมตร ยาว 15 เมตร ภายในประดิษฐานพระพุทธ ประติมากรและสลักด้วยหินทรายเขียวขนาดเนื่องด้วยมีพื้นที่แห่งนี้ มีปราสาทภูมิโพ จึงเป็นที่มาของการตั้งชื่อวัดป่าภูมิโพได้รับการอนุญาตให้สร้างวัด ปีพุทธศักราช 2553 ประกาศ ตั้งวัดปีพุทธศักราช 2555 ได้รับพระราชทานวิสุทธคามสีมา ปีพุทธศักราช 2559 โดยมีรายนามเจ้าอาวาสพระอธิการปรีชาธีรปัญโยเจ้าอาวาสวัดป่าภูมิโพ เสนาสนะ ภายในวัดดังนี้อุโบสถ หนึ่งหลัง ศาลาหอฉันหนึ่งหลังศาลา พระปฏิบัติธรรมหนึ่งหลังกุฏิ9หลังโรงครัวหนึ่งหลัง บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วก็ผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ให้เกียรติ เปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 อ่านประกาศพระราชทานวิสุทธสีมา กล่าวปราศรัยกล่าวเปิดงานปิดทองลูกนิมิตเป็นปฐมฤกษ์เป็นลำดับ ต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานที่เคารพครับ
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมา มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้วัดที่มีชื่อในบัญชีท้ายประกาศนี้ ได้รับพระราชวิสุงคามสีมาตามเขตที่กำหนดในบัญชีนั้น และให้นายอำเภอท้องที่ปักหมายเขตให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ ประกาศณวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ผู้รับสนองพระราชโองการ นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี บัญชีรายชื่อวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา งวดที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2559 ลำดับที่ 53 วัดป่าภูมิโพธิ์ ตำบลตาคง อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ กำหนดเขตกว้าง 28 เมตร ยาว 34 เมตร ประกาศราชกิจจานุเบกษาฉบับประกาศทั่วไป เล่มที่ 133 ตอนพิเศษที่ 178 ง วันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นายชยพล พงศ์ศรีดา รองผู้อำนวยการปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
ยันโต โพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโยโหหิจยา สุจยมังกะเลอปาราจิตาปัลลังเก เส เสปตวิปกะเลอภิเส เกสาปะพุทธานัง กปะโตปะโมตติตุนาก ตังตุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโห Hotu ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุนะครับ ตอนนี้ก็โดยพระครูศีลวิสุทธิคุณนะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ขออนุญาต
เป็นลำดับแรก
ขออนุญาตฝ่ายพิธีเปิด เดี๋ยวถวายพระไตร
ทางนี้ ทางนี้ครับ ทางนี้
เดี๋ยวถวายพระไตรพระมหาเถระที่เจริญชยมงคลคาถาแป๊บหนึ่ง รับพรแล้วก็ปิดทอง
ครับผม ถวายที่อาสน์สงฆ์ไหมครับ
ตัดได้เลย
ใช่
โตแล้วเนี่ย แล้วก็ปิดทองก็ทิศบูรพาก่อนลำดับแรก เวียนขวาเนี่ย วนทางนี้
นางฟ้าเชิญนะครับ เชิญด้านใน
ทักษิณ หรดี อ๋อ ไม่ใช่ บูรพา อาคเนย์ ทักษิณ หรดี ปัจฉิม พายัพ อุดร อีสาน เวียนเหมือนที่เวียนเทียนนั่นแหละ
ต้องสวดอะไรไหม
ก็มีก็ชยันโตครับหลวงพ่อ
ได้ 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 ขอจะให้รู้
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยว
โอเค ท่านเสร็จธุระตรงนี้ก่อนค่อยถวาย ยังไม่ยถา
ยังไม่ได้ยถา ให้ปิดทองก่อน
ปิดทองให้รอบก่อน จบทั้งเก้าชุดก่อนค่อย
ครับ
ประเคนถวาย
อันนี้ประเคนถวายแล้ว แต่ยังขาดเจ้าคณะอำเภอ
Ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ kammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo